นะนะสำหรับสายซุ่มนะคะนะนะค่ะใครที่กำลังมองหาหน้าไม้จับปลาบนบกนะคะนะนะตัวนี้แม่ค้าแนะนำเลยค่ะนะนะค่ะจะเป็นท้ายไม้สักแบบนี้เลยนะท้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะมีต่อท้ายให้กันแบบนี้นะคะนะนะค่ะตัวนี้เป็นท้ายมือสอดไม้สักนะคะได้อุปกรณ์ครบชุดยอดเก็บปลายทางหน้าบ้านเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวที่แม่ค้าถืออยู่นี้นะคะช่วงชักจะอยู่ที่ หกสิบห้า เซนนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานสองระบบนะใช้งานสำหรับลูกดอกก็ได้แบบนี้นะคะหรือว่าจะใช้งานลูกเหล็กห้ามิลก็ได้นะคะคุณลูกค้าต้องการเอาไปไล่นกก็ได้นะคะตัวนี้ชุดนี้นะคะคุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างจะได้ไกเซฟแบบนี้เลยนะไกเซฟไม่ลั่นแน่นอนคุณลูกค้าปลอดภัยแน่นอนค่ะหนึ่งตัวนะคะคุณลูกค้าได้ปีกเหล็กแบบนี้นะคะชุบรมดำแบบนี้ความยาวสี่สิบเซนไปหนึ่งอันนะคะท่อเหล็กเสียบท่อแบบนี้นะพร้อมไปเลยหนึ่งอันติดตั้งไปไปให้แบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าแล้วได้ท่อพันสาย พี อี นี่คุณลูกค้าท่อพร้อมสาย พี อี แบบนี้ไปเลยความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรไปเลยนะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็แม่ค้าแถมงานสองระบบไปให้เลยยางตัวนี้จะเป็นยางสำหรับหาปลาหนึ่งเส้นแล้วก็ยางสำหรับไล่นกหนึ่งเส้นนะคะลูกเหล็กห้ามิลไปเลยสามสิบลูกค่ะคุณลูกค้าและยังไม่พอแม่ค้าแถมแว่นตาตัดแสงไปให้คุณลูกค้าหนึ่งอันกันไปเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าค่ะครบชุดงานสองระบบชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะจ่ายตังค์ที่หน้าบ้านได้เลยแกะของดูต่อหน้าเจ้าหน้าที่ขนส่งได้เลยนะคะคุณลูกค้านี่ด้านหลังของเรากำลังจะส่งนะคะคุณลูกค้าออเดอร์มากันได้เลยโทรสั่งได้เลยนะตามเบอร์โทรที่แม่ค้าให้ไว้ได้เลยนะคะ